รังสิตปักธงแดง สอง วันติด ระดับน้ำ หนึ่งจุดแปดแปด เมตร อันตรายสูงสุด วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีผลกระทบจนถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับวันที่ สิบสอง ลงวันที่ เก้า กันยายนค่ะ โดยระบุว่าภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปทุมธานี โดยเฉพาะพื้นที่รังสิตหลังจากประกาศเตือนให้ประชาชนขนของขึ้นที่สูงตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดเวลา แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเพจเทศบาลนครรังสิตรายงานสถานการณ์ระดับน้ำในเขตพื้นที่เทศบาลนครรังสิตโดยระดับน้ำรังสิตประยูรศักดิ์เขื่อนสะพานแดงระดับน้ำที่ หนึ่งจุดแปดแปด เมตร ยังคงอยู่ที่ระดับธงแดง สอง วันติดค่ะ สภาวะระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ที่มีความเสี่ยงอันตรายสูงสุดให้อาศัยอยู่ในสถานที่ปลอดภัยค่ะ